บรรยากาศที่สำนักงานบริการออกหนังสือผ่านแดนชั่วคราวบริเวณด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นครพนมคำม่วน พบว่ามีประชาชนเดินทางมาขอทำหนังสือผ่านแดนชั่วคราวอย่างแน่นขนาดค่ะ ในช่วงวันหยุดยาวติดต่อกันถึง 5 วัน บางส่วนเนี่ยถึงขั้นต้องออกมารอด้านนอกอาคาร ไม่ต่างจากที่บริเวณสะพานมิตรภาพค่ะที่มีรถทะเบียนไทย รอต่อคิวเพื่อข้ามแดนไปยังฝั่งประเทศลาว โดยคนไทยจำนวนมากต้องการเดินทางออกไปท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาว ขณะที่บางส่วนก็เลือกเดินทางด้วยรถโดยสารระหว่างประเทศ โดยผู้สื่อข่าวได้ไปพูดคุยกับนักท่องเที่ยวบางส่วน เขาจะว่ายังไงไปฟังค่ะ
ไปเที่ยวไหน ไม่แน่ใจแล้วแต่เพื่อน เพื่อนจัดทริป อันนี้ก็ไปเที่ยวกันบ่นี่โอ้ จะไปเที่ยวไหนกัน
เที่ยวลาวครับท่าฝรั่งครับ
ท่าฝรั่งโอ้ไปกี่วันนี่
2-3 วันครับ
โอ้หยุดยาวเนาะ
เจ้าหน้าที่ศุลกากรนครพนม แล้วก็ตรวจคนเข้าเมืองนครพนมนะคะ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ เขาร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ในการให้บริการแล้วก็ตรวจสอบบุคคล พร้อมกับรถยนต์ที่เดินทางเข้าออก ให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วอย่างเต็มที่ค่ะ นายสถานีเดินรถนครพนมบริษัทขนส่งจำกัด เขาบอกว่ารถโดยสารระหว่างประเทศ เป็นรถปรับอากาศ 50 ที่นั่ง เส้นทางคือนครพนมมุ่งสู่ท่าแขกประเทศลาวค่ะซึ่งปกติเนี่ยกำหนดให้มีวันละ 8 เที่ยวไป 4 เที่ยวแล้วก็กลับอีก 4 เที่ยว แต่ว่าในช่วงนี้หยุดยาวค่ะ มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาใช้บริการจนเต็มทุกเที่ยวและแทบไม่เพียงพอด้วย จึงต้องเสริมเที่ยวรถเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการค่ะ
เพียบเลย มีเมื่อวานกับวันนี้วันนี้คนเยอะวันนี้ก็เยอะเหมือนกันวันนี้ก็เสริมเหมือนกัน
อ่า ประมาณกี่คนแล้วครับตอนนี้คร่าวๆตั๋วขายไป
พอคร่าวๆใช่ไหมเพราะคันหนึ่งก็โอ้โห
หก
มีแต่คนจะอยากไปเที่ยวเนาะ
ห้าหกสิบใช่ไหม
ก็ประมาณ50-60 คนต่อคัน
เช้านี้ก็ประมาณ สองเป็นร้อยกว่าแล้ว
ครับประมาณ100 กว่าเช้านี้
อ๋อเช้านี้เนาะอืม
ครับผมแต่ วันนี้จะเบาบางนิดนึง
อ่า
สำหรับการเดินทางจากนครพนมไปยังท่าแขกระยะทาง 29 กิโลเมตรครับ ใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมงครึ่ง ส่วนอัตราค่าโดยสารนี่อยู่ที่ 70 บาทนะครับ แล้วก็มีค่าล่วงเวลาเพิ่มอีก 5 บาท ที่หลายคนอยากไปเที่ยวเพราะว่าแขวงคำม่วนของประเทศลาวเนี่ยนะครับก็มีแหล่งท่องเที่ยวจำนวนมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้ำที่โด่งดังในระดับโลกเลยนะครับ อย่างเช่นถ้ำกองลอที่ยาวถึง 7 กิโลเมตร ถ้ำปลาผาหรือว่าถ้ำพระ ถ้ำเชียงเรียบ ถ้ำนางแอ่น ถ้ำพระอินทร์เป็นต้นครับ สำหรับการหยุดยาวในครั้งนี้ก็มีหลายคนที่เลือกเดินทางด้วยรถบขสเนี่ยครับ ทั้งรถที่วิ่งในประเทศและต่างประเทศที่ไปประเทศเพื่อนบ้าน โดยบขสคาดการณ์นะครับว่าจะมีผู้เดินทางออกจากกรุงเทพเฉลี่ยวันละ 34,000 คนครับ เฉลี่ยเที่ยววิ่งรถโดยสารทุกประเภทวันละ 2,800 เที่ยว ส่วนขากลับเข้ากรุงเทพก็คาดว่าจะมีผู้โดยสารใช้บริการเฉลี่ยวันละ 33,000 คนครับ โดยใช้รถโดยสารประมาณ 3,000 เที่ยว ซึ่งบขส.เองก็ได้เตรียมรถเสริมไว้ประมาณ 200 คัน มาวิ่งเสริมในเส้นทางที่มีผู้ใช้บริการหนาแน่นครับ และทางด้านบขส.ก็บอกนะครับว่าช่วงนี้ก็ยังคงตรึงค่าโดยสารราคาเดิมไว้อยู่นะครับจนถึงวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับ
ตอนนี้บขส.เองให้บริการเดินรถทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับรถระหว่างประเทศจะให้บริการไปประเทศลาวประเทศเดียว
ครับ
คือก่อนโควิด -19 เนี่ยจะมี2ประเทศก็คือไปประเทศลาวแล้วก็กัมพูชา
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไปลาวเนี่ย9เส้นทางนะครับทั้งจากเชียงรายเลยอุดรธานีหนองคายมุกดาหารนครพนมแล้วก็อีกหลายจังหวัดนะครับก็เป็นเส้นทางเดินรถที่สามารถไปใช้บริการกันได้แต่มีเรื่องหนึ่งที่ต้องมาเน้นย้ำคือตอนนี้คนไทยไปลาวกันค่อนข้างเยอะนะครับลักษณะของการไปท่องเที่ยวลาวจะมี2รูปแบบแบบแรกคือการใช้หนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตอันนี้สามารถอยู่ในประเทศลาวได้30วัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
เดินทางเที่ยวได้ทุกแขวงทุกเมืองนะครับอีกรูปแบบหนึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้คือการทำ border pass หรือว่าหนังสือผ่านแดนชั่วคราวนะครับอันนี้จะใช้บัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ทำเป็นใบกระดาษ A4 นะครับเดินทางเข้าไปเที่ยวฝั่งประเทศลาวอยู่ได้เพียงแค่แขวงเดียวและไม่เกิน3วัน2คืนนะครับอย่างเช่นถ้าหากคุณผู้ชมไปทำที่นครพนมข้ามไปเนี่ยก็จะอยู่ได้ที่แขวงคำม่วนเมืองท่า
อืม
อ๋อ
แขกเท่านั้นจะข้ามไปเที่ยวบริคำไซไปเที่ยวสวรรณเขตอันนี้ทำไม่ได้นะครับและอยู่ได้ไม่เกิน3วัน2คืนเพราะตอนนี้มีรายงานว่ามีคนไทยไปเที่ยวหลายคน
ครับ ครับ
แล้วปรากฏว่าอยู่เกินกำหนดถ้าเกิดว่าจะเดินทางออกจากประเทศลาวถูกจับถูกปรับเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ครับ
ค่ะ